สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีจ้าพบกับไอ้กบนักปั่นอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ฉันจะมาเล่นเกม หนู แห่งราบใช่ไหมวะเออ หนูโชคลาภนะจ๊ะขออภัยจ้ะอ่านผิดขออภัยจริงๆขออภัยจริงๆนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเออ พบกับไอ้ช่องไอ้กบนักปั่นอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้จะมาเล่นเกม หนูโชคลาภนะจ๊ะมาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกหรือฉันจะเสียนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาเริ่มกันเลยจ้ะวันนี้มีทุนอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทมาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมา bet สักสิบบาท auto สักห้าสิบ auto กันก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋ามาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าเออหรือจะเสียมาลุ้นกันเลยจ้ะแม่ เออมาน้องหนูสุดที่เรือของฉันนะจ๊ะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบนักปั่นด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของไอ้กบนักปั่น ด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะท่านผู้ชมจ๋าโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตเราจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะโอ้โหสี่ร้อยหกสิบหกบาทโคตรปัง มาแตกแล้วยี่สิบบาทจากคุณพี่จ๋า เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆนะคะไอ้กบไม่รีบนะคะคุณพี่จ๋ามาหกบาทแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า แต่โคตรฉ่ำโคตรไวอ่ะ โอ้สิบบาทแตกแล้วจากคุณพี่จ๋ามา บ่นจนกว่าจะชนะมาหรือเปล่าไม่มางงสุดๆหน่อยแต่ได้สามสิบบาทอยู่ไหมเป็นไร มาสิบบาทเดี๋ยวแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า มา มานะจ๊ะเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะคุณพี่จ๋า โอ้โหสี่สิบบาทแล้วจ้ะคุณพี่จ๋าสี่สิบบาทแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า มาจ้ะมาจ้ะ มายี่สิบสี่รอบสุดท้ายยี่สิบสี่รอบสุดท้ายไม่รู้กันสิว่าไอ้กบนักปั่นจะแตกเขาไหนนะจ๊ะคุณพี่จ๋า โอ้โหมาสุดปังสุดสับ มา เงินชนะหกสิบบาทโคตรปังไปเลยจ้ะทุนเจ็ดร้อย แตกไปแล้วพันหนึ่งร้อยนะจ๊ะโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋ามาหกสิบบาทแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามา เรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาเรื่อยๆจ้ะ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มา หมุนจนกว่าจะชนะแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามา คูณสิบหรือเปล่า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 ถั่วมาถั่วไหมมาถั่วไหมมามาถุงทองมาจริงๆจากโคตรปังโคตรสัก เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันสิว่าจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ๋าโอ้โหได้ตั้งสามร้อยบาทโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะ โอ้โหสิบบาทแล้วจ้ะ เจ็ดรอบสุดท้ายจะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจากคุณพี่จากโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะได้สองร้อยบาทสองร้อยบาท มาจ้ะ มาจากคุณพี่จ๋า สิบบาทเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามันเลิศไง เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้ะโคตรไว ได้สองร้อยบาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาจากคุณพี่จ๋า เรื่อยๆค่ะคุณพี่จ๋ามารอบสุดท้าย จุดปังจุดปัง ทุนเจ็ดร้อยแตกไปแล้วพันแปด ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาขออีกสัก ห้าสิบรอบมารุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณแม่ ห้าสิบออโต้มาลุ้นกันเลยจ้ะไปสิบบาทเหมือนเดิมนะจ๊ะตัวแตกจากคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ มาจ้ะสี่สิบสามรอบสุดท้ายสี่สิบสามรอบสุดท้ายนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะมาสิบบาทแตกแล้วจ้ะ ว้าวหกบาทแล้วจ้ะคุณพี่จ๋า สามสิบห้ารอบสุดท้ายสามสิบห้ารอบสุดท้ายมาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ มาจ้ะ โอ้โห มาจากคุณพี่จ๋า สิบสองบาทแต่แล้วจ้ามา ยี่สิบหกรอบสุดท้ายยี่สิบหกรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ ว้าย น้องหนูจะใจดีกับไอ้กบคนนี้หรือเปล่า มาลุ้นกันเลยจ้า มา หกสิบบาทแตกอีกแล้วจากคุณวิจ๋าโค้ดปังโค้ดสุดมา แตกแล้วจ้ะหกบาท มาขออีกหน่อยมาแตกแล้วจ้ะ หกบาทแตกแล้วจ้ะ สิบห้าบาทแตกอีกแล้วป่ะสิบห้าบาทสุดท้ายนะจ๊ะขอไปสิบห้าบาทสุดท้ายนะจ๊ะคุณพี่จ้ะ สิบห้าบาทสุดท้ายอะไรล่ะสิบห้ารอบสุดท้ายนะจ๊ะขอไปตอนนี้เหลือสิบรอบสุดท้ายแล้วสิบรอบสุดท้ายแล้วมาลุ้นกันสิว่าไอ้กบ จะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณจี้จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะมา มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอีกห้ารอบสุดท้ายห้ารอบสุดท้ายมาลุ้นกันเลยจ้ะมาลุ้นกันเลยจ้ะมา มาอีกหนึ่งรอบสุดท้ายหนึ่งรอบสุดท้ายหนึ่งรอบสุดท้ายจะมา ขออีกหน่อยนะขออีกเบ็ดสักยี่สิบไปเลยสามสิบไปเลย สามสิบ หมุนสักห้าสิบรอบเหมือนเดิมดีกว่ามาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้ะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโคตรปังได้หกร้อยบาทโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋า มาสี่สิบหกรอบสุดท้าย โอ้โหมาเลยจ้ะโคตรปังดูสิเงินรางวัลก้อนโตจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ๋าโคตรสุดไปเลยจ้ะ เฮ้ย ล็อกทำไมเอ่ยโอ้โหได้ตั้งสามพันน่ะไม่ลองได้ไงอ่ะ ไม่ลองได้ไง มาจ้าอีกสามสิบเจ็ดรอบสุดท้าย มาจ้าได้เท่าไหร่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสุดๆไปเลย มา เจ็ดสิบแปดรอบสุดท้ายเจ็ดสิบแปดรอบสุดท้ายแล้วจ้ะคุณพี่จ๋ามา มา สามสิบรอบสุดท้ายสามสิบรอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จะมาสามสิบบาทแตกแล้วจะมา มาจ้ะคุณพี่จ้ะ งงสุดๆไปเลยจ้ามาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทโคตรสุดมา มาสิบแปดบาทแล้วจ้ะ มาจ้ามาจ้าคุณพี่จ้าอีกยี่สิบสามรอบสุดท้ายยี่สิบสามรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่า ไอ้กบนักบาทจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ้า มาจ้า เงินรางวัลก้อนโตแตกเลยจากคุณพี่จ๋าโคตรสุดโคตรปังไปเลยจากคุณพี่จ๋าโคตรปังโคตรสุดไปเลยจากคุณพี่จ๋าโคตรสุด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  มารู้กันสิว่าเงินรางวัลก้อนโตฉันจะได้เท่าไหร่นะจ๊ะ เห็นจำว่าไหน สี่พันสองร้อยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโคตรสุดไปเลยจ้า เงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโคตรสุดไปเลยจ้า หนึ่งพันสองนะจ๊ะโคตรสดไปเลยโอ้โหหมื่นแตกแล้วเพิ่งเห็น แม้หมื่นแตกแล้วนะ ทุกคนคิดเอาหมื่นแตกแล้วนะท่านผู้ชม หมื่นแตกแล้วนะจ๊ะ คิดเอาทุนเจ็ดร้อยแตกไปแล้วหมื่นกว่าบาทโคตรสุดไปเลยจ้ะ แตกไปแล้วหมื่นกว่าบาทโคตรสุดไปเลยนะจ๊ะ มาจ้ะ มาเจ็ดรอบสุดท้ายเจ็ดรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะ โอ้โหมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแตกแล้วจ้ะ มาจ้ะสองรอบสุดท้ายสองรอบสุดท้ายมาลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะคุณพี่จ๋า มาลุ้นกันเลยจ้ะ ขออีกนี่ว่าไม่นี่ว่าสุดไม่พอขออีกห้าสิบเลยห้าสิบ ห้าสิบเบ็ดสิบออโต้ไปเลยจ้ะมาขอร้องขออีกขออีก ขออีกนะจ๊ะคุณพี่จ้ะ โอ้โห หมื่นฉันหายไปเลยเออยังได้อยู่ยังได้อยู่มา เออมาเงินรางวัลก้อนโตแตกแล้วจ้ะคุณพี่จ้ะโคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะ โอ้โหได้หนึ่งพันหกหกสิบบาทนะจ๊ะโคตรสุดไปเลยจ้ะมา ขออีกมันยังไม่พอมันยังไม่พอมันยังไม่สุดมาเงินรางวัลก้อนโตแตกหรือเปล่าแตกจริงๆแต่โคตรปังโคตรสุดไปเลยจ้ะคุณพี่จ้ะได้หนึ่งพันสามร้อยอีกแล้วจ้ะคุณพี่จ้ะ ได้หนึ่งพันสามร้อยอีกแล้วจ้ะคุณพี่จ้ะมาสามรอบสุดท้ายสามรอบสุดท้ายมาดูกันสิว่าจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะ มา โอ้โหมาทุนทุกคนคิดเอา ทุนเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทแตกไปแล้วหนึ่งห หมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า บาท ทุกคนว่าสุดไหม ทุกคนว่าปังไหม คอมเมนต์มา คอมเมนต์มานะจ๊ะทุกคนจ้ะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของไอ้กบด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเออนะจ๊ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดอีกแล้วจ้ะแต่อยากให้ทุกคนกดจริงๆนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเออไอ้กบขอลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีค่ะ